เดี๋ยวจะเข้าสู่วิชาการน้อยเดี๋ยว
จ้าแม่
เนาะคือไฮโฮปทักล่างวิทยากรเนี่ยตอนนั้นเนาะชุดการแสดงชุดที่สองครับแหมคือชุดการแสดงอย่างนะคุณจิ๋ว
หมอเนาะ
เส้นทางอัศจรรย์เมืองแพร่แน
ดู
่
เอ๊ะมันอยู่ตังใดนี่เส้นทางมหัศจรรย์
แต่มุเนี่ย
แต่มึงเนี่ยนะ
เออบอเนี่ยแต่เนี่ย
จ้า
ไปตรงเนี้ยลงรับจำนำเส้นทาง
แม่ยังบ่ปลื้ม
พอพอเอาของเข้าไปได้ได้ตังค์เลยอะเส้นทางอัศจรรย์ลงจากรับจำนำเลย
เออใช่
ขอเสียงปรบมือครับเส้นทางอัศจรรย์
สุดยอด
เมืองแพร่ครับ
อุ้ยนะ ใจขึ้น
กลองยาวพ่อเอ๋ยกลองยาวพ่อเอ๋ยกลองยาวคณะใหม่ๆต้องหลีกทางให้ชินกรกลองยาวคณะใหม่ๆต้องหลีกทางให้ชินกร กลองยาวนี่มีหลายสิ่งคนชางกับชิงคนฟ้อนคนรำชิงชาวกระหม่อมต้องลงตามคำคนร้องไม่เก่งถ้าเพลงเสียงนำขอเชิญท่านจำเสียงของชินกร กลองยาวพ่อเอ๋ยกลองยาวพ่อเอ๋ยกลองยาวคณะใหม่ๆต้องหลีกทางให้ชินกรกลองยาวคณะใหม่ๆต้องหลีกทางให้ชินกร กลองยาวนี่มีต่างๆเขาเล่นชงช้างใบสังกระต่ายกลองยาวมือช้ำคนรำไม่ไหวโหพัตลุงเหมือนหูรถไฟรับรองไม่ใช่คณะชินกร เจิญมาแอวเส้นทางมหัศจรรย์ เมืองแปโบราณก่อนนั้น เป็นสถานประวัติศาสตร์มีธรรมชาติบำบัดงดงามเรื่องลือนามพระธาตุจอแฮมนาตองของเก่าแน่แต่ ถ้ำนี้มีชุมชนโบราณห้าพันหกพันปีผ่านซากหลักฐานตำนานเคียงคู่มีเต่าปูลูและใบเมียงดอยงามเลิศลอยแมกไม้สายทานมีผู้พญาปอ เทือกเขาดอยปีปันน้ำดอยจางผาด่านงามล้ำนิทานพื้นบ้านผู้ละหึง ผู้สร้างโลกสร้างน้ำไหลลอยสร้างมนดอยหมื่นจันป่าเขามีทั้งงวงมะแขวนและเตามีผักปลอดสารพิษบ้านเฮามีเงาะทุเรียนลางสาดเขาแคบเขาแตนพาดอนมือนั้นเหล่าต้นปืนยังหาได้ในเต้าป่านี้เล่าสุดแสนสมบูรณ์มีน้ำตกเชิงทองน้ำตกนางฟ้า หยาดรินมาจากภูผา ตื่นตาทุกอันปันสิ่งงามยิ่งห้วยสายห้วยกอนไหลลงหอมแม่น้ำแม่ยมนกน้อยร้องก้องถิ่นอุดมชวนชื่นชมสัตว์ป่าหลากหลายอากาศสดชื่นสบายท่านทั้งหลายจะได้มาพักผ่อนมาแอวมาชมเส้นทางนี้ก่อนลดโลกร้อนเศรษฐกิจพอเพียง คนเมืองแป งามแน่น้ำจิตน้ำใจ บ้านสันกลางตุ้งสวยบ้านใน นาเล็กนาตองต้นไผ่ น้ำจองน้ำก่ายเจิญไป บ้านปันเจิงทำเมืองบ้านโป่งบ้านมุงจองแจ้งจอแฮ เจิญมาแวถึงบ้านป่าแดงเส้นทางนี้งามทุ แห่งมหัศจรรย์ของนครแปหากได้ไปหลงไหลเป็นแน่เจิญมาแว่จะสุขสมใจ ขอป้อนพระธาตุจ่อแห่จอมแจ้งดอยเล็งแอวงานขึ้นหาดห้องเป็งคลื่นเพลงแอวเล่นแสนมวนมาเมืองแปะแล้วขอจวนท่านทั้งมวลร่วมสานสัมพันธ์บนเส้นทางมหัศจรรย์ ยังเฝ้ารอยท่านมาชมธรรมชาตินั้นน่านิยมอีกผู้คนน้ำใจดียิ่งเส้นทางนี้ล้ำงามทุกสิ่งมงคลมิ่งเมืองแป้เมืองงาม
เจ้า
อ่าสุดยอดนะครับ
เป็นกำลังใจนะเจ้าเนาะ
เขาบ่มีหลักฐานทักล่างเตี่ยเดี๋ยวเขาจะถ่ายรูปช่างฟ้ออยู่นี้บ่เขายืนอยู่ตั้งหลังเนาะอ่าในเชิญท่านนายกครับท่านรองนายกครับเทศมนตรีไม่แปรกรรมการผู้สูงอายุครับมาถ่ายรูป
เอออี้ เจ้า